สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เอามาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Galaxy S4 ในปี 2025 เดี๋ยวมาดูกันว่าเกม PUBG L หรือว่า PUBG Lite นะครับไหวหรือเปล่า ส่วน PUBG ธรรมดาพื้นที่ไม่พอนะ ทุกคนก็เลยได้แค่ PUBG Lite แล้ว ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแรม 2 นะครับ แล้วก็หน้าจอ 5.0 นิ้วนะครับ CPU เนี่ยจะเป็น Exynos 5410 นะครับ เป็นหน้าจอกระจก Gorilla Glass 3 นะ หน้าจอค่อนข้างคมอยู่เหมือนกัน นี่เลย แล้วก็ Android 5 นะครับ พื้นที่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ2 กิกกว่า น่าจะโหลด patch Free Fire น่าจะไม่พอแล้วนะครับ แล้วก็ patch RoV ก็เลยได้แค่ PUBG Lite มาลองเล่นให้ดู คือถ้าได้เครื่องสภาพดีมาแบบนี้เอามาใช้เล่นเกมรับสายก็ยังพอได้อยู่ เอาไปเอามาบางทีมันดีกว่ามือถือบางรุ่นที่ราคามือหนึ่งหลักพันบาท หรือ1,900หลายรุ่นน่ะทุกคน ตัวนี้มันเป็นราคาเปิดตัว 2-3 หมื่นเลย อย่างว่าเลยมันเปิดตัวมานานนะครับผม แต่ถ้าเป็นเครื่องที่สภาพดีอย่างเครื่องนี้ก็เอามาพอใช้งานได้อยู่ นี่ก็ ID สร้างมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกมนะครับ ตรงนี้จะมีไจโรสโคปนะครับ แล้วก็มีเอียงตัว แล้วก็กราฟิก HDR HD ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ได้แค่สมดุลนะครับ ส่วน frame rate ได้ถึง Ultra นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะให้ปรับระดับดีแล้วก็ frame rate ต่ำไปเลย จะไหวนะครับ ถ้าปรับประมาณนี้ไม่ไหวนะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดู ก็จริงๆก็ไปลองเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ถ้าปรับประมาณนี้ไม่ไหวค่อนข้างแหลกนะครับ แต่ถ้าปรับต่ำสุด พอเล่นได้นะเครื่องนี้โห เครื่องนี้เปิดตัวมาตั้งหลายปีทุกคน ประมาณ iPhone 5 iPhone 6s เลยนะครับ iPhone 5s พวกเนี้ย นะครับ เปิดตัวมานาน แต่ก็ยังเอามาพอเล่นเกมพวก PUBG Free Fire ได้โอ้โห ก็สุดๆแล้วอ่ะ
I need a weapon.
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เข้าล็อบบี้รอขึ้นเครื่องบินก็จะโหลดช้าๆหน่อยนะครับผมเข้ามา ถ้าคนเยอะหน่อยบอทเยอะหน่อยก็มีกระตุกบ้างนะ มีแหลกค่อนข้างเยอะ ถ้าปรับต่ำสุดนะพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าปรับประมาณนี้ไม่ไหวเลย ค่อนข้างแหลก น่าจะเจอบอทค่อนข้างเยอะนะครับผม
Enemy! Enemy down!
โอ้โห ค่อนข้างแหลกเลยนะครับ แต่ก็พอยิงคนยิงบอทได้นะครับ พอยิงได้
Enemy! Enemy down! Enemy down!
Enemy. Enemy. Enemy down.
เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกัน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 42% ซึ่งพอเล่นได้ถ้าปรับต่ำนะ แต่ถ้าปรับประมาณนี้ไม่ไหวค่อนข้างแหลก กับ PUBG Mobile Lite แล้วก็ เดี๋ยวเกม FreeFire เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูกันอีกทีหนึ่งกับปี 68 ไหวหรือเล่นได้หรือเปล่า ส่วนความร้อนนะครับ อุ่นๆแล้วกัน เพราะว่าฝาหลังเป็นพลาสติก พวกนี้แกะออกได้ เอาไว้ดู YouTube หรือรับสายโทรเข้าโทรออกเล่นเฟซก็พอได้อยู่ แต่ว่าต้องเป็นเครื่องที่สภาพดีอย่างเครื่องนี้นะ